ครอบครัวภูมิใจน้องเบส ลูกสาวสมรักษ์เซ็นสัญญากับทางช่องวันขึ้นแท่นนางเอกป้ายแดงจ้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถเกินตัวแล้วค่ะสำหรับน้องเบส ลูกสาวสมรักษ์คำสิงห์ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะทราบดีว่าเธอคนนี้โด่งดังจากการเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ การเลี้ยงดูของครอบครัว ดูแลและสั่งสอนได้ดีมากๆ คุณพ่อมีความภูมิใจในตัวลูกสาว ที่สามารถหาเงินได้ตั้งแต่ยังเด็กเลยล่ะค่ะ ในตอนนี้ถือได้ว่ามีกระแสค่อนข้างโด่งดังกันเลยทีเดียวสำหรับข่าวเรื่องของความรัก ล่าสุดแจ้งเกิดในวงการบันเทิงแล้ว พอก้าวเข้าสู่การเป็นนางเอกช่องวันเรื่องแรก กู้ภัยหัวใจสู้ ประกบคู่กับตรงตรงกฤษกรทางช่องวัน 31 นั่นเองล่ะค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าการที่น้องเบสมาร่วมงานกับช่องวัน 31 ในครั้งนี้เนี่ยเธอตัดสินใจเป็นนักแสดงทางช่องวันเลยหรือไม่ บทสรุปก็คือเซ็นสัญญาแล้วชัดเจนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดี และน่าติดตามมากๆ รวมถึงทางครอบครัวเองก็ภูมิใจในตัวสาวคนนี้ ทางทีมงานก็ต้องขอชื่นชมถึงความสามารถของน้องเบสด้วยเช่นเดียวกันค่ะ